การออกกำลังกายฉบับคนขี้เกียจจะสามารถทำให้เรามีหุ่นดีได้ไหมนะครับโอเคคือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเริ่มได้รับคำถามเชิงนี้มานะครับก็เลยอยากจะเอามาบอกเพื่อนๆว่าการออกกำลังกายฉบับคนขี้เกียจถ้าเราลองไป search หาความรู้เพิ่มเติมดูนะครับจะเห็นเลยครับว่ามันจะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้หนักมากและจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าจะช่วยทำให้เรามีหุ่นดีได้ไหมมันก็อยู่ที่ว่านิยามหุ่นดีของเราถ้าเกิดว่าดูสมส่วนในระดับหนึ่งผอมเพรียวในระดับหนึ่งและเราก็มีการทำการคุมอาหารควบคู่มาอยู่แล้วให้เราดูดีได้ในระดับหนึ่งก็คงจะสามารถทำได้แล้วก็ตอบโจทย์ <laughs> แต่ถ้าเราวางเป้าหมายในแง่ที่ว่าเราอยากมีความฟิตมีความ firm มีความเป๊ะมีความปังมีร่องสิบเอ็ดมีซิกแพคมีทุกอย่างที่ดูดีและสมส่วนจริงๆการออกกำลังกายแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือฉบับคนขี้เกียจคงให้คุณไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> เพราะผมกล้าพูดเลยเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ในวงการนี้มาในการปั้นหุ่นเนี่ยนะครับจะเห็นเลยครับว่าคนที่ถ้าเขาอยากได้ผลลัพธ์เป๊ะๆเขาก็ต้องทำให้ตัวเองคู่ควรด้วยการที่เขาก็ต้องออกกำลังกายที่ตอบโจทย์จริงๆด้วยการทำเวททุกส่วนทุกส่วนนะครับย้ำเลยนะควบคู่กับการทำ cardio และเขาก็ต้องทำอยู่ในบริบทที่หนักในระดับหนึ่งที่จะทำให้เขาไปถึงเป้าหมายเขาได้โอเคไหมครับไม่ใช่ทำแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือทำเบาๆแน่นอนอันนี้ผมกล้ามาการันตีเลยครับและผมก็เชื่อนะว่านอกจากผมพิสูจน์แล้วคุณลองไปถามใครต่อใครก็ได้ที่เขาปั้นหุ่นกันแบบเป๊ะๆเลยอะว่าเขาออกกำลังกายฉบับคนขี้เกียจกันหรือเปล่า <laughs> ซึ่งผมก็กล้าพูดเลยว่าไม่มีหรอกครับนะเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้เราชนะความขี้เกียจของเราดีกว่าถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับลุกขึ้นมาจุดประกายไฟอะไรหลายๆอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจของตัวเองขึ้นมาดูไอดอลใครหลายๆคนเป็นตัวอย่างก็ได้ว่าเขามีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังเบอร์นั้นน่ะเขาออกกำลังกายกันยังไงและเราก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เดินตามและเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันเหมือนกับเขาด้วยหรืออาจจะยิ่งกว่าเขาด้วยโอเคไหมครับเพราะผมเชื่อนะว่าการปั้นหุ่นเป็นอะไรที่ง่ายถ้าเราตั้งใจจริงๆทุกคนทำได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ